ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ขอ นอบน้อมแด่พระสงฆ์ท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านผู้มีศีล อันงดงามด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง และขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมท่านผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมใฝ่สัมมาปฏิบัติ ท่านผู้มีบุญทุกท่าน วันนี้เป็นวัน ที่สาม มิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันสำคัญของ ทางพระพุทธศาสนา คือวันวิสาขบูชา เป็นวันที่ พวกเราเข้าใจกันดีว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้และ พระนิพพาน วันนี้เราโชคดีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา อาตมาภาพพระภัทรไพบูลย์อภิวัฒโน ก็ขอเชิญ ร่วม กิจกรรมฟังธรรมะ นะในวันวิสาขบูชา ถ้าบอกว่าวิสาขบูชาก็จะย่อมาจากวิสาขปุระ นะมีบูชาไปว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะอันเป็นเดือนที่ สองตามปฏิทินของอินเดีย ซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนหก ตามปฏิทิน เรียกว่าจันทรคติของไทย วันนี้มีโอกาสก็เดินทางเข้าวัด สร้าง บารมีกัน เพราะ ที่ทราบกันอยู่แล้วว่าวันนี้เป็นวัน เขาเรียกว่าถ้าเป็นวันเกิดถ้าพระพุทธเจ้าก็เป็นวันคล้ายวันที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ซึ่งต่อมาได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าพระองค์มีพระบริสุทธิคุณมีพระปัญญา คุณสู้ซึ่งได้สั่งสอนประกาศพระสัทธรรมคือความจริงของโลกแก่ชนทั้งปวง โดยพระมหากรุณาธิคุณจวบจนทรงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานในวาระสุดท้าย วันนี้กลับมาสู่ในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานคือเส้นทางแห่งความพ้นทุกข์คือกรรมฐานนี้สามารถปฏิบัติให้ถึงที่สุดแล้วก็สามารถพ้นจากความทุกข์ได้ วันนี้ มาอยู่ในส่วนของหนังสือภาวนาทีปณี หัวข้อฤาษีผู้ มีฤทธิ์นะ มันก็มาต่อกันต่อจากข่าวที่แล้ว ว่าฤาษีผู้มีฤทธิ์เป็นอย่างไร วันนี้ ได้สดับมาว่าการเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาเจ้า แห่งเราท่านทั้งหลายยังทรงเป็นพระบรมโพธิสัตว์ สร้างพระบารมีอยู่นั้นครั้งหนึ่งพระองค์ท่าน ทรงถือกำเนิดในตระกูลพราหมณ์ ซึ่งมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลครั้นเจริญวัยวัฒนาการแล้วก็ศึกษาศิลปวิทยาการตามสมัยนิยม ต่อมาภายหลังได้พิจารณาเห็นว่าฆราวาสวิสัยเป็นที่ไหลมาแห่งกองทุกข์นานาประการ จึงสละทรัพย์สมบัติอันมากมายมหาศาลเสีย แล้วเข้าป่าไปถือเพศบรรพชิตบวชเป็นฤาษี อุตสาหะ จำเริญสมถภาวนาถือเอากสิณเป็นอารมณ์ จนกระทั่งได้บรรลุฌานตั้งแต่ฌานชั้นต้นจนถึงฌานชั้นสูง และได้สำเร็จอภิญญาในที่สุด ได้รับความสุขปราณีตอันเกิดจากฌานอยู่ณหิมนะหิมวันตะประเทศเป็นสุขเสืบมา การวันหนึ่งท่านฤาษีผู้อยู่ป่ามานาน มีความต้องการที่จะได้ ลิ้มรสเค็มรสเปรี้ยว อันมีอยู่ในบ้านในเมืองจึงเหาะมาโดยทางอากาศเวหาหาว จนมาถึงเมืองพาราณสีแล้วเข้าไปอยู่ นะแล้วเข้าไปอาศัยอยู่ที่พระราชอุทยาน รุ่งขึ้นเช้าเมื่อจัดแจงนุ่งห่มตามแบบฤาษีให้เรียบร้อยแล้ว ก็ให้ นะก็เข้าไปภิกขาจารในเมืองเดินภิกขาจารเรื่อยมาจนกระทั่งถึงประตูพระมหาราชวัง ในขณะนั้นสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งกรุงพาราณสีได้ทอดพระเนตรเห็นพระฤาษีนั้นแล้ว ก็ทรงมีความเลื่อมใสนะมีความเคารพเลื่อมใสจึงทรงใช้ให้พวกราชบุรุษไปนิมนต์ให้เข้ามาในพระราชฐาน แล้วก็อาราธนาให้นั่งบนอาสนะที่มีค่ามากและทรงเลี้ยงดูด้วยอาหารอันโอชะปานีต จนพระฤาษีนั้นมีความอิ่มหนำสำราญใจนะเสร็จแล้วก็ทรงอาราธนาให้ท่านฤาษีพักอยู่ใน พระราชอุทยานนั้นเป็นประจำ เมื่อพระองค์ และชาวเมืองจะได้มีโอกาสทำบุญทำทานอันเป็นการสร้างกองการกุศลสืบไปเบื้องหน้า ต่อว่าวันหนึ่งสมเด็จพระราชาธิบดีได้ทรงสดับข่าวว่าเกิดมีการกบฏขึ้นที่ปัญจันตะชนบทชายแดน และมีพระราชประสงค์จะทรงกีฏาทัพไปปราบกบฏด้วยพระองค์เอง ฉะนั้นก่อนที่จะเสด็จไป ด้วยพระราชฤทัยที่เป็นห่วงพระฤาษี จึงทรงมีพระราชดำรัสสั่งกำชับแก่พระอัครมเหสีว่า จงอย่ามีความประมาทจงอุตส่าห์อุปถาก บำรุงพระฤาษีอย่าให้ขาดตกบกพร่องสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นอันขาด การตรัสสั่งกำชับดังนี้แล้วพระองค์ก็ทรงกีฏาทัพออกจากพระนครไป ฝ่ายสมเด็จพระอัครมเหสีซึ่งมีพระนามว่าพระนางมุทุลักขณาราชเทวีก็มิได้มีความประมาท ทรงอุปถากบำรุงพระฤาษีเหมือนกับพระรามาเหมือนกับพระราชาธิบดีทรงกระทำทุกประการทั้งนี้ ก็เพราะพระนางเจ้าเองก็ทรงมีน้ำพระทัยเคารพเลื่อมใสในพระฤาษีเป็นอันมาก จึงทรงอุปถากด้วยความสมัครใจมิได้ทรงคิดรังเกียจเดียดฉันแต่ประการใด อรุณสมัยวันหนึ่งพระนางเจ้ามีพระราชสวนีให้จัดแจงอาหารอันประณีตเรียบร้อยแล้วและทรงเห็นพระฤาษียังไม่มาตามปกติธรรมดา จึงทรงปีกพระองค์เข้าไปสรงสนานด้วยน้ำหอมเสร็จแล้วทรงประทับด้วยสั นะสัมภาพรอันเป็นสวยงาม และทรงนั่งคอยอยู่เพื่อจะถวายภัตตาหาร แต่พระฤาษีก็ยังไม่มาจึงทรงดำริว่าเหตุไฉนวันนี้พระฤาษีจึงชักช้าอยู่แต่ไม่เป็นไรเรารอประเดี๋ยวพระฤาษีก็คงจักมา แต่นางพระยาทรงรออยู่นานนักหนา เมื่อเห็นพระฤาษียังไม่มาจึงทรงเอาผ้าปูเข้าที่พื้นแล้วก็ทรงเอนลง นอนรอคอยการมาแห่งพระฤาษีอยู่ในห้องอาหารนั่นเอง ฝ่ายพระฤาษีผู้มีฤทธิ์วันนั้นเข้าฌานนานไปหน่อยครั้นออกจากฌานแล้วเห็นเป็นเวลาสายนัก จึงรีบเร่งเหาะมาจากอุทยานเพื่อจะเข้าไปรับภัตตาหารในพระบรมมหาราชวัง ฝ่ายพระนางมุทุลักขณาราชเทวีมีใจเลื่อมใสทรงตื่นแต่ดึกเพื่อตะเตรียมอาหารอันประณีตสำหรับพระฤาษี เมื่อทรงนอนรอคอยเพื่อจะถวายภัตตาหารอยู่ด้วยความอ่อนเพลียและความง่วงก็ทรงเผลอม้อยหลับนะม้อยไป ครั้นทรงได้ยินเสียงผ้านุ่งคากองของพระฤาษีผู้เหาะมาอย่างรีบเร่งก็ทรงสะดุ้งตกพระทัยรีบผุดลุกขึ้นโดยเร็ว พระบาทข้างหนึ่งเหยียบพระภูษาทรงหลุดลุ่ยลงมาในขณะนั้น บังเอิญพระฤาษีผู้มีฤทธิ์กล้าได้เหลือบสายตาเข้าไปโดยช่องพระศรีหบัญชร และเห็นวิส ภาคลูปาลมแห่งพระราชเทวีแล้ว ก็ให้บังเกิดมีอาการเสียวาบเข้าจับใจคิดเห็นนิมิตนั้นโดยความเป็นสุภกิเลสราคะอันสงบนิ่งมานาน ด้วยอำนาจแห่งฌานก็บังเกิดมีอาการกำเริบหวั่นไหวซึมซาบจับใจ มีขลุวนาดุจต้นไม้มียางอันบุคคลฟันแล้วด้วยมีด บัดนั้น นะบัด ได้เขาเรียกว่าบัดใจนั้นฌานที่ท่านอุตส่าห์บำเพ็ญมานาน ก็พลันเสื่อมสลายลงทันทีพระฤาษีขณะนี้จึงมีอาการดุจ นกปีกหัก ค่อยลอยจากอากาศเวหาตกลงมายังพื้น แล้วก็ยืนอยู่ที่หน้าห้องอาหารงงงันอยู่ แม้พระนางเจ้าที่เป็นต้นเหตุจะอาราธนาให้เข้าไปบริโภคอาหารเหมือนเช่นเคยก็หาได้เข้าไปไม่ เมื่อพระนางเมื่อพระนางนะเมื่อนางพญามุทุลักขณาเห็นว่าพระฤาษีไม่ยอมเข้าไปบริโภคภัตตาหาร ก็กลับเข้าใจว่าวันนี้พระฤาษีที่เคารพคงมีความประสงค์จะนำเอาอาหารไปบริโภคเองที่ บรรณศาลา ครั้นทรงจินตนา ฉะนี้แล้วก็ทรงจัดแจงบรรจุอาหารนั้นใส่ลงในภาชนะเสร็จแล้วก็น้อมนำไปมอบถวาย ฝ่ายพระฤาษีครั้นรับ อาหารจากหัตถ์นางนาหัตถ์แห่งพระนางแล้วก็ทรงจากปรามาสก็เรียกว่าทรงจากปราสาท เดินกลับไปยังอุทยานซึ่งเป็นที่อยู่ของตนด้วยเท้าหาได้เหาะไปเหมือนเมื่อตอนเข้ามาไม่ เพราะบัดนี้เหาะไม่ได้ด้วยเหตุว่าตนเสื่อมจากฌานและอภิญญาแล้ว เมื่อเดินมาด้วยความเหนื่อยอ่อนจนถึงบรรณศาลาอยู่ในอุทยานนะอยู่ในศาลาเนี่ยคือบรรณศาลาเนี่ยอยู่ ในอุทยานแล้วแต่กิเลสราคะหาได้จางไปจากจิตใจไม่ จึงเอาภาชนะอาหารที่นาง พระยาถวายวางไว้แล้วล้มตัวลงนอนด้วยความกระสันปั่นป่วนลันนวลใจ นะปั่นป่วนลันจวนใจ พอถูกไฟกิเลสเข้าเผาไหม้ดวงจิต ได้แต่นอนตาลอยอยู่อย่างนั้นมิได้แตะต้องอาหารที่นำมาถวายเลย ฝ่ายสมเด็จพระราชาธิบดีครั้นทรงปราบกบฏชายแดนให้สงบราบคาบแล้วก็ทรงยก พหลพลโยธามุ่งหน้ากลับ มายังพระนครครั้นถึงพระนครแล้วก็หาได้เสด็จเข้าไปสู่ปางปราสาทก่อนไม่ กลับรีบเสด็จเข้าไปสู่พระราชอุทยานเพื่อจักทรงถวายนมัสการพระฤาษีที่พระองค์ทรงมีความเคารพเลื่อมใส ครั้นเสด็จเข้าไปในบรรณศาลาได้ทอดพระเนตรเห็นพระฤาษีนอนกระสับกระส่ายอยู่ด้วยกิริยาอันพิกลเช่นนั้น จึงทรงเข้าไปนวดเฟ้นที่เท้าด้วยพระหัตถ์ทั้งสองของพระองค์เอง แล้วทรงค่อยปลอบถามว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระผู้เป็นเจ้าไม่สบายเพราะเหตุดังลือพระฤาษีจึงทูลตอบตามตรงว่ามหาบพิตร เหตุที่อาตมานาอาตมาไม่สบายได้รับความไม่ผาสุกอยู่เวลานี้ก็เพราะอาตมามีจิตประพัส เสน่หาด้วยอำนาจแห่งรากกิเลส พระผู้เป็นเจ้ามีจิตปฏิพัทธ์เสน่หาในบุคคลใดเล่า สมเด็จพระราชาทรงถามต่อไปพระฤาษีทรงไว้ซึ่งสัจจะความจริงใจไม่รู้จักการโกหกก็กล่าวตรงๆอีกว่า มหาราชะอาตมานี้มีจิตประพัทธ์รักใคร่ในพระนางมุทุลักขณาซึ่งเป็นมเหสีของพระองค์ จึงได้รับความทุกข์อยู่เช่นนี้ จะเป็นไรไปเล่าถ้าพระผู้เป็นเจ้าได้รับความสบายใจเพราะเหตุนี้แล้วบัดนี้ก็จงมีความสบายใจเถิด ข้าพเจ้าจะมอบมุทุลักขณาเลอโฉมให้กับพระผู้เป็นเจ้าวันนี้ สมเด็จพระราชาธิบดีตรัสดังนี้แล้วก็ทรงพาเอาพระฤาษีพร้อมกับเสนานิกรเข้าไปในพระราชนิเวศ แล้วรับสั่งให้สมเด็จพระนางเจ้ามุทุลักขณาประดับประดาด้วยอาภรณ์สวยงาม เสร็จแล้วทรงแจ้งความประสงค์ของพระองค์ให้พระนางทราบและทรงมอบพระนางให้แก่พระฤาษี ในขณะนั้นฝ่ายพระฤาษีผู้ฌานเสื่อมครั้นได้ตัวพระราชเทวีที่ตนเฝ้าคะนึงหาด้วยความรักใคร่ตลอดทุกลมหายใจ ตามประสงค์แล้ว ก็ดีใจพาเอาพระราชเทวีมุทุลักขณาทูลลาสมเด็จพระราชาธิบดีลงจากปางปราสาทไป ในขณะที่ออกมาถึงประตูพระบรมมหาราชวังสมเด็จพระนางเจ้าจึงทรงกล่าวขึ้นว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า อันการที่เราทั้งสองจะครองชีวิตเป็นสามีภรรยากันสืบไปนั้นเป็นการจำเป็นที่เราจักมีบ้านสักหลังหนึ่ง ขอพระผู้เป็นเจ้าจงกลับเข้าไปทูลขอบ้านกับสมเด็จพระราชาก่อนเถิดมิฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กันที่ไหน พระฤาษีก็เห็นด้วยจึงบอกพระนางซึ่งได้ชื่อว่าเป็นภรรยาของตนแล้วในบัดนี้ ให้ทรงยืนรออยู่ที่นั่นก่อนแล้วตนก็เข้าไปเฝ้าทูลขอบ้านต่อพระราชา ฝ่ายสมเด็จพระราชาธิบดีผู้มีความเลื่อมใสในองค์พระฤาษี และทรงปรารถนาดีใคร่จักให้พระฤาษีได้สติสัมปชัญญะบำเพ็ญตบะพรหมจรรย์ต่อไปตามเดิมจึงทรงอนุญาต บ้านร้างหลังหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับที่ถ่ายอุจจาระของมนุษย์ชาวเมืองทั้งหลาย ให้ตามที่ทูลขอ พระฤาษีนาคันได้รับพระราชทานบ้านสมประสงค์แล้วก็เดินนำหน้าพาพระราชเทวีหวังจะเข้าไปอยู่ที่เรือนพระราชทาน ครั้นมาถึงตำแหน่งแห่งที่พระราชเทวีก็ทรงหยุดอยู่หาเสด็จเข้าไปไม่ โดยทรงอ้างว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปในสถานที่นั้นได้เพราะว่าสกปรกและมีกลิ่นเหม็น ร้ายกาจนักหนา แล้วเราควรจะทำอย่างไรต่อไป พระฤาษีผู้มิ ค่อยรู้เรื่องการครองเรือนถามขึ้นอย่างงงๆนางพญามุทุลักขณาราชเทวีก็ทรงบอกให้ กระทำความสะอาดบ้านร้างใกล้ส้วมนั้น โดยขั้นแรกก็ต้องนะขั้นแรกต้องเข้าไปเฝ้าพระราชาทูลขอจอบกับตะกร้ามาก่อนเพื่อโกยเอาอุจจาระของเจ้าเมืองเหล่านั้นไปทิ้งเสียให้ไกล จนปราศจากกลิ่นเหม็นแล้วจึง จะกระทำกิจอย่างอื่นต่อไป แสนจะสังเวชในพระฤาษีผู้มีฤทธิ์ละกล้า บัดนี้พอถูกพิษเศษเรียกว่าถูกพิษเสน่หาเข้ารัดลึงหัวใจต้องมากระทำกิจไร้สาระที่น่าอับอายเป็นอันมาก ต้องทำความสะอาดบ้านร้าง ใกล้ส้วมต้องวิ่งไปวิ่งมาเพื่อทูลขออุปกรณ์แห่งบ้านเช่นเตียงตั่งหม้อข้าวหม้อแกงจากสมเด็จพระราชา ตามคำสั่งแห่งนางพญาเสียจนเหนื่อยหอบเป็นหนักหนา และในที่สุด นางพญาก็ทรงมีพระบัญชาอีกว่าขอพระผู้เป็นเจ้า จงไปตักน้ำมาเพื่อเราทั้งสองจะได้อาบแล้วจะได้พักผ่อนกันเสียที พระฤาษีก็ต้องเข้าไปเฝ้าพระราชาทูลขอหม้อน้ำและตุ่มน้ำมา แล้วก็คว้าเอาหม้อน้ำไปตักน้ำที่ท่ามาใส่ลงในตุ่ม กว่าจะเต็มก็ต้องเดินตักอยู่หลายเที่ยวพอน้ำเต็มตุ่มแล้วคราวนี้พระฤาษีถึงกับหมดเรี่ยวแรง จึงลงนั่งพักอยู่ด้วยความเหน็ดเหนื่อย หอบทั้งนี้เพราะว่า ต้องทำงานคนเดียวมาตั้งแต่ต้นหลายสิ่งหลายอย่างหนักหนาโดยมิได้พักผ่อนเลย นางพญามุทุลักขณาเมื่อทราบ เมื่อทราบ เตรียมองค์จะส่งน้ำ ซึ่งพระฤาษีนำมาจากท่าด้วยความเหนื่อยยากและดูอาการแห่งพระฤาษีที่กำลังนั่งเหนื่อยหอบอยู่ก็ให้บังเกิด ความสังเวชและสงสารเป็นหนักหนาจึงตรัสว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระผู้เป็นเจ้ามิเคยด้วยกิจแห่งฆราวาสวิสัย จึงได้รับความเหนื่อยยากขัดข้องเป็นหนักหนา ข้าพเจ้านี้ให้รู้สึกสงสารสังเวชใจนัก ถ้าหากพระผู้เป็นเจ้าจักยินดีในการบำเพ็ญพจน์พรหมจรรย์ เหมือนแต่ก่อนแล้วไซก็คงจะไม่ต้องกระทำกิจแห่งชาวบ้านอันหาสาระมิค่อยจะ ได้เห็นปานนี้ พระฤาษีผู้เคยมีฤทธิ์กล้าซึ่งกำลังบอบช้ำกายาเพราะพิษรักแรงเสน่หาพอได้ สดับวาทีพระนางนาพระวัง วาทีนางพญาดังนี้ก็พลันได้สติชะ กาไลหรือตัวกูผู้มีปัญญา ไฉนจึงมาเป็นบ้าไปเสียเช่นนี้แต่เดิมที่ตัวกูนี้ก็มีทรัพย์สมบัติมหาศาลหาขัดสนสิ่งไรไม่ แต่มีปัญญามองเห็นการไกลหวังเอาความสุขในชาติหน้า จึงได้สละสมบัติออกบรรพชา อุตส่าห์บำเพ็ญฌานจนมีฤทธิ์กล้าเหาะเหินเดินอากาศได้ ไม่มีผู้ใดจะเทียมถึง นามาบัดนี้ตัวกูต้องเสื่อมจากฌานอันบำเพ็ญมาด้วย ความเหนื่อยยาก ต้องมาลำบากระบนขนอุจจาระของชาวเมืองออกไปให้พ้นบ้านร้างจันไรนี่ พร้อมกับต้องทำตามคำสั่งอิสตรี ต้องแบกต้องขนสัมภาระต่างๆหลายเที่ยวหลายหน ในที่สุดถึงกับต้องตักน้ำให้สตรีอาบอันเป็นภาระที่น่าบัดสีใจและน่า อับอายหนักหนา ทั้งนี้ ก็เพราะตัวกูบ้านะมัวแต่บ้าคิดพะวงหลงไหลในโฉมของพระนาง นาของนางพญามุทุลักขณามอันเป็นอนิจจังอาหาตัวกูต้องทำตามคำสั่งของอิสตรี ที่เคยฟังโอวาทและเคารพนบไหว้แต่กูมาก่อน ก็เพราะกิเลสตัณหาเป็นเหตุก็อันกิเลสตัณหานี้ มันไม่มีคุณไม่มีดีแต่สักนิดหนึ่ง เมื่อมันถึงความเจริญงอกงามอยู่ภายในใจของใครแล้ว ก็ลังแต่จะกดหัวของผู้นั้นให้จมลงในวัฏสงสาร การที่สัตว์บุคคลจะต้องเลือกเขาเรียกว่าเลือก คานกระสับกระส่ายอยู่ในอบายทั้งสี่คือ ต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกหนึ่งเป็นเปรตหนึ่งเป็นอสุรกายหนึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานหนึ่ง ก็เพราะกิเลสตัณหานี้ และเป็นสาเหตุสำคัญ สิ้นเวรกันทีพระนางพญามุทุลักขณารูปงามที่ทำให้กูต้องคลั่งไคล้ไหลหลง ได้อัปยศ ก็พลันผุดลุกขึ้นทันทีแล้วพาเอาตัวนางพญาไปมอบถวายคืนสมเด็จพระราชาธิบดีและทูลว่า มหาบพิตรผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอพระองค์จงทรงรับเอาพระนางมุทุนา มุทุลักขณาชายชายาของพระองค์กลับคืนไปเถิด บัดนี้อาตมะ หามีความต้องการไม่ที่อาตมะต้องเสียสติเผลอไผล ได้รบกวนใต้เบื้องฝ่า ละอองธุลีพระบาททั้งหลายค่ะ หลายครั้งหลายหนก็เพราะกิเลสตัณหาเป็นเหตุ ก็กิเลสตัณหานี้ย่อมมีฤทธิ์ร้ายไม่ให้สัตว์ทั้งหลายยกศีรษะขึ้นจากอบายภูมิได้ ขอพระองค์จงค่อยอยู่เป็นสุขเถิดอาตมะจะขออนุญาต พระประจวน นะขอพระพร ลาไปอยู่หิมวันตามเดิมในการบัดนี้ กราบทูลดังนี้แล้วมีทันที่สมเด็จพระราชาธิบดีจักตรัสประการใดก็รีบตรงไปยังบรรณศาลาในพระราชอุทยาน เจริญภาวนายังฌานและปัญญาที่เสื่อมสลายไปแล้วนั้นให้พลันบังเกิดขึ้นอีก แล้วเหาะขึ้นสู่อากาศ แล้วเหาะขึ้นสู่อากาศมุ่งหน้าสู่หิมวันประเทศ มิได้กลับมายังบ้านเมืองแห่งมนุษย์ได้อีกเลย ครั้นถึงแก่ชีพิตักใสแล้ว ฌานที่ได้นะฌานที่ได้ใหม่ไม่เสื่อมจึงได้อุบัติเกิดเป็นพระพรหม สถิตเสวยพรหมราชเขาเรียกว่า สถิตเสวยพรหมสมบัติพรหมโลกด้วยประการฉะนี้ จากเรื่องที่เล่ามานี้ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายก็คงจะเห็นว่า ฌานอภิญญาอันเป็นผลแห่งการเจริญสมถภาวนานี้กว่าบุคคลจะบรรลุได้นั้นเป็นการยากหนักหนา และเมื่อบรรลุแล้วก็ยังเป็นปุถุชนอยู่ ก็ต้องพยายามรักษาให้ดีมิฉะนั้นก็ย่อมจะ กำหนดรักใคร่ในพระ ในพระนางมุทุลักขณาและก็เสื่อมลงทันตาเห็นดีแต่ว่าเป็นผู้ได้สติสัมปชัญญะในภายหลัง และตั้งหน้าอุตสาหะเขาเรียกว่าอุตสาหะ เจริญภาวนาให้เกิดขึ้นอีกจึงเอาตัวรอดได้ แต่ก็ย่อมปรากฏมีใบบางรายที่ได้บรรลุฌานอภิญญาแล้วภายหลังมีความประมาท เสื่อมจากฌานอภิญญาที่ตนได้และไม่สามารถที่จะให้เกิดขึ้นในสันดานของตนอีก ต้องอาศัยเป็นทาสแห่งกิเลสตัณหาเรื่อยไปจนกระทั่งถึงวันตายก็มี เช่นเรื่องที่ที่มาในอรรถรส พระอภินธรรมา นะพระอภิ ขออภัยเช่นเรื่องนี้ นะเช่นเรื่องที่มีมาในอรรถรสกถาพระอภิธรรมสัมโมหวิโนทนีซึ่งมีใจความที่จะนำมาเล่าดังต่อไปนี้ วันนี้ก็ได้จบลงแล้วขอความสุขจงบังเกิดมีแก่สาธุชนผู้ใฝ่ศีลทุกท่านทุกนามณโอกาสบัดนี้